สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ
ค่ะ
กระทรวงแรงงานมีคำสั่งแต่งตั้งข้าราชการระดับสูงนะครับหนึ่งในตำแหน่งนั้นเนี่ยมีตำแหน่งสำคัญของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ค่ะ
นั่นคือตำแหน่งรองอธิบดีนะครับ จึงเป็นที่มาของวันนี้ที่เรากสล
ค่ะ
Channel นะครับได้มีโอกาสพิเศษได้สัมภาษณ์ท่านรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานคนใหม่นะครับต้องเรียกว่าคนใหม่แล้วก็ป้ายแดงจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ผมกับน้องการนะครับ
ค่ะ
ก็จะพาทุกท่านมาทำความรู้จัก และมาพูดคุยกับท่านแบบประชิดตัวกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะพี่ก้องคะค่ะและตอนนี้ค่ะท่านก็อยู่กับเราทั้งสองคนแล้วค่ะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักกับท่านรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานท่านใหม่ป้ายแดงของเราค่ะท่านวรรณรัตน์ศรีสุขใสค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องขออนุญาตแสดงความยินดีกับท่านรองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
ท่านคะในวันที่ท่านได้ทราบว่าท่านจะต้องมาดำรงตำแหน่งรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ยในขณะนั้นเนี่ยท่านกำลังทำอะไรอยู่และท่านยังจำความรู้สึกในตอนนั้นได้ไหมคะอยากให้ท่านเล่าให้ท่านผู้ชมทราบนิดนึงค่ะ
ครับ
ครับก็เป็นวันพุธที่ 13 มกราที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ช่วงประมาณสัก 4 โมงเย็นนะครับนั่งทำงานอยู่ที่ในห้องทำงานนะครับก็มีโทรศัพท์นะครับพรรคพวกโทรมาแจ้งข่าวว่า
ฮะ ฮะ
คำสั่งรองอธิบดีออกแล้วนะครับก็มีความรู้สึกดีใจนะ
ครับ
ค่ะ
ครับเพราะได้เพียรพยายามในการที่จะ
อือฮึ
สอบมาครั้งนี้ครั้งที่ 6 แล้วครับ
ครับ
ครับ
<laughs> ก็ ความดีใจเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับกับความพยายามของท่านรองถึง6ครั้งนะครับคุณผู้ชมก็เรียกว่า ก็เหมาะสมนะครับงานที่ท่านรองความพยายามครั้งนี้เนี่ยประสบความสำเร็จ
ค่ะ ใช่
นั้นอยากทราบครับท่านคำถามแรกที่อยากจะถามท่านว่าแล้วในชีวิตราชการ ของท่านรองเนี่ยเริ่มต้นขึ้นมาได้อย่างไรครับ
ครับผมเรียนจบปริญญาโทนิติศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับจากมหาลัยรามคำแหงนะครับ
อ๋อครับ อืม
ก็สอบ ชื่อที่กพนะครับสอบติดกพแล้วกพก็เรียกตัวไปสัมภาษณ์นะครับ
ฮะ ครับ
ค่ะ
จริงๆผม มีโอกาสเป็นนายร้อยตำรวจตรีครับ
โอ้เหรอฮะโอ
อืม
<laughs> นะครับ
้
แต่ปฏิเสธตรงนั้นไปนะครับก็
อ๋อครับ
ค่ะ
เลือกมาที่จะบรรจุที่กรมแรงงาน
อาครับ
อืม
สมัยนั้นกรมแรงงานเป็นกระทรวงมหาดไทยนะครับก็
อาใช่ครับ
บรรจุครั้งแรกนะครับก็ทางกองการเจ้าหน้าที่สมัยนั้นก็
ครับ
ใจดีครับให้ผมเลือกภูมิลำเนาให้อยู่ทางใต้
โอ้
นะครับผมก็เลือกมาอยู่ที่สงขลานะครับ
ครับผม
ค่ะ
สำนักงานแรงงานจังหวัดสงขลาสมัยนั้นเป็นกรมแรงงานกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
อ๋อครับ
นะครับ บรรจุครั้งแรกไปทำงานที่สะเดา
ครับ
นะครับปะดังเบซาชายแดนเลยครับ
ชายแดนเลยนะ
ชายแดนเลยครับนะครับอยู่ที่นั่นปีหนึ่งนะครับก็ย้ายไปอยู่อำเภอสุไหงโกลก
โอ้
ก็ชายแดนอีกเช่นกัน
นะครับ อยู่ที่นั่น 4-5 ปี
ค่ะ
ครับ
นะครับ ก็ได้ทำงานได้เรียนรู้
ครับ
ตามภาษาหนุ่มๆนะครับก็ทำงานชายแดนก็สนุกสนานแล้วก็ทำงานอย่างทุ่มเท
ครับ
นะครับก็มีโอกาสเข้ามาอยู่ในส่วนกลาง
อือฮึ
นะครับก็มาอยู่ที่ สำนักงานเขตบึงกุ่มนะครับก็เติบโตเรื่อยมานะครับเติบโตเรื่อยมาก็ขึ้นเป็นผู้ช่วยสวัสดิการครั้งแรกนะครับที่
อืม ครับครับ อืม
สำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ
ค่ะ
สมุทรปราการฮะ
นะครับสมุทรปราการ ก็ข้ามไปนิดนึงนะครับก่อนถึงสมุทรปราการนี่ผมมีโอกาสเป็นคณะทำงาน
ครับ อ๋อ
นะครับมาตั้งกระทรวงแรงงาน
โอ้
นะครับ
อ๋อ
สมัยนั้นกรมแรงงานจะยกขึ้นมาเป็นกระทรวงแรงงานก็มีคณะทำงานชุดแรก
ยกฐานะครับ
ค่ะ
อืม
นะครับมาก่อตั้งกระทรวงแรงงานผมก็เป็นคณะทำงานชุดนั้นนะครับ
อืม ครับ
เมื่อก่อตั้งกระทรวงแรงงาน ระหว่างที่ก่อตั้งผมก็มาเป็นเลขานุการของปลัดกระทรวงแรงงาน
อาครับ
นะครับ รองปลัดกระทรวงแรงงานก่อนแล้วก็เป็นปลัดกระทรวงแรงงานในที่สุดนะครับ
อืม
หลังจากนั้นก็โอนไปอยู่ที่กองความปลอดภัยแรงงาน
ครับ
นะครับแล้วก็ไปเติบโตที่สวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานีจังหวัดแรก
ปัตตานีอีกโอ้โฮ
ครับ นะครับอยู่ปัตตานีปีหนึ่งนะครับเกิดน้ำท่วมใหญ่นะครับใน
ครับ
กรุงเทพมหานครนะครับทั้งภาคกลางนะครับน้ำท่วมใหญ่ที่อยุธยา
ครับ ครับ
ท่านอธิบดีสมัยนั้นท่านอาทิตย์อิสโมนะครับก็ถามว่าจะอาสามาทำงานแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่อยุธยาไหมนะครับผมก็ตอบรับทันที
อืม ครับ อ้อครับ ครับ
ค่ะ
นะครับตอบรับตอนเที่ยงคำสั่งก็ออกเช้าต้องเดินทางจากปัตตานีนะครับเข้ามาที่อยุธยา
ค่ะ
เออ
นะครับพอมาถึงอยุธยาเจ้าหน้าที่30กว่าคนนะครับเหลือทำงานแค่ประมาณ5คน
ครับ อืม อะฮะ
นะครับที่เหลือมาไม่ได้เพราะน้ำท่วมบ้านหมดแล้วออกมาไม่ได้
น้ำท่วมบ้านครับครับ
โอ้โฮ
นะครับก็มาแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่อยุธยานะครับ
ครับ
ค่ะ
อยู่ที่นั่น2ปีครึ่ง
อืม
นะครับจากอยุธยาก็เข้ามาเป็นผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่
ครับ
นะครับก็มาทำค่างานต่างๆให้จังหวัดได้เป็นอำนวยการสูงรุ่นแรก21จังหวัด
อืม โอ้
นะ
ค่ะ
ครับ
ครับผมก็ไปเป็นสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดอยุธยาอีกรอบหนึ่ง
<chuckles> เหมือนทำเองเป็นเองเลย
นะครับ ครั้งนี้ก็ไปอยู่อีก2ปีกว่านะครับ
<chuckles> ครับ
จากอยุธยาก็กลับมาเป็นผู้อำนวยการกองตรวจความปลอดภัย
อ๋อครับ
นะครับกองความปลอดภัยแรงงาน
กองไฟครับ
ค่ะ
นะครับอยู่ที่นั่น2ปีกว่า
ครับ
ก็มาเป็นผู้ตรวจราชการกรม1 ปีเศษ
อืม ครับ
นะครับจนวันที่13มกรา
ที่ผ่านมา
คม 2564ที่ผ่านมานะครับ
<chuckles> ครับ
ก็ได้รับคำสั่งให้เป็นรองอธิบดีกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานครับ
โอ้ครับก็เรียกได้ว่าชีวิตราชการท่านเนี่ยไปตั้งแต่ยกเว้นเหนือต้องบอกว่าไปใต้
ครับ ครับ ครับ
จะบอกว่าใต้สุดเหนือสุดนี่คงไม่ใช่อาจจะต้องไปแค่ใต้แต่ใต้สุดจริงๆนะ
ครับ ครับมีจังหวัดหนึ่งผมเป็นสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดกำแพงเพชรด้วยครับนะครับ
อ้าวนั่นไงฮะก็ไปแตะเหนือแล้วเหมือนกัน
นั่งควบตำแหน่งนั่ง 2ตำแหน่งฮะนั่ง
<chuckles> อ๋อครับ
กองการเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
อืมก็แสดงว่าหลากหลายแน่นอนอย่างเงี้
ครับ ครับ
ค่ะ
ยไปทั่วมาเลยนะครับแล้วก็เป็นผู้บริหารในระดับสำนักในระดับกองเนี่ยก็มากมายทีเดียวนะครับเลยทำให้รู้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะจะเห็นว่าท่านวรรณรัตน์นะคะอยู่กับเรามาตั้งแต่เราก่อตั้งกระทรวงแรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมาเลยนะคะจะเห็นว่าท่านอยู่กับเรามาอย่างยาวนานค่ะ
ครับ
ก็อยากจะถามท่านถึงความรู้สึกความสุขความภาคภูมิใจค่ะที่ท่านได้มาทำงานที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะ
อืม
ครับความภาคภูมิใจมีหลายเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องซึ่งผมมีความภาคภูมิใจที่ได้มาทำงานที่กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน
ครับ ครับ
เพราะเป็นกรมที่ผมเลือกมานะครับผมเลือกมาผมปฏิเสธที่จะไปเป็นตำรวจนะครับ
อ๋อครับ เออใช่ใช่ครับ
<laughs> นะครับ ในช่วงเวลาที่ผมทำงานที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัด
ค่ะ
ครับ
นราธิวาสนะครับ
ฮะ
เป็นความภาคภูมิใจที่ผมได้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องการใช้แรงงานเด็ก
อืม
นะครับการ โสเภณีเด็กนะครับในห่วงเวลานั้นนี่ท่านนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นท่านมีนโยบายที่จะขจัดป้องกันปัญหาการใช้แรงงานเด็กและโสเภณีเด็กทุกรูปแบบนะครับ
อืม โอ้ครับ
ผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าสำนักงาน แรงงานสาขาสุไหงโกลกก็ได้ดำเนินการร่วมกับทางอำเภอนะครับกับทางจังหวัด
ครับ ครับ
นะครับจนเรื่องนี้นี่ได้รายงานเข้ามาที่กรมแรงงานสมัยนั้นนะครับท่านทิบดีสมัยนั้นท่านประสงค์รัตนันท์ท่านก็ทราบเรื่องดีก็เป็นที่มาที่ท่านได้ชวนผมนะครับมาเป็นเลขานุการของท่านในที่สุดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
นั่นเป็นความภาคภูมิใจหนึ่ง
อืม
แล้วส่วนในช่วงที่ผมรับราชการที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับช่วงนั้นน้ำท่วมใหญ่ที่เราทราบดีนะครับ
ฮะ ครับ
ช่วงนั้นนี่มีปัญหาของการเลิกจ้างนะครับเพราะว่าโรงงานเปิดไม่ได้นะครับเยอะแยะมากมาย
ครับ ฮะ
นะครับทางกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานเองเราก็มีโครงการบรรเทาปัญหาการเลิกจ้าง
ครับ
นะครับผมได้นำโครงการนี้นะครับไปดำเนินการในจังหวัดอยุธยานะครับ
อืม อืม
ช่วยเหลือสถานประกอบการได้ประมาณสัก500แห่งนะครับลูกจ้าง
โอ้โฮครับ
150,000 กว่าคน
โอ้
ค่ะ
นะครับ
ครับ
เราช่วยเหลือเงินไปประมาณ800 กว่าล้านบาทนะครับ
โอ้โฮครับ
ซึ่งเราช่วยเหลือลูกจ้างคนละ 2,000 บาทนะครับต่อคนเป็นเวลา3เดือน
อือฮึ โอ
ค่ะ
ก็คือ 6,000 บาท
้ 6,000 บาทครับ
โดยมีเงื่อนไขว่านายจ้างต้องไม่เลิกจ้างลูกจ้าง
ไม่เลิกจ้าง
ค่ะ
นะครับก็ช่วยเหลือบรรเทาปัญหาการเลิกจ้างได้ในระดับหนึ่งในช่วงเวลานั้นครับก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับ
อืม ครับ โอ้ครับ อืม อาก็ถือว่าใช้สรรพวิชามากมายทีเดียวถึงทำให้แก้ปัญหาตรงนี้ได้งั้นไม่ผิดนักครับที่เขาบอกว่าสถานการณ์มักจะสร้างวีรบุรุษ
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านเองเนี่ยเข้าไปแก้ปัญหาในหลายๆที่ในหลายๆอย่างจนเป็นที่มาให้ท่านประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับน้องคำ
ค่ะ
ครับ
ค่ะจะเห็นว่าท่านรองอธิบดีนะคะมีการก้าวหน้าในหน้าที่การงานมาเป็นลำดับไปนะคะเป็นระยะเวลาที่ต่อเนื่องกันมาตลอดเลยค่ะอยากจะทราบค่ะว่าท่านมีแนวคิดที่ใช้ในการทำงานจนได้ก้าวเข้ามาสู่ตำแหน่งรองอธิบดีอย่างไรบ้างคะ
ครับตลอดระยะเวลาที่ทำงานที่ผ่านมานะครับ32 ปีนะครับ
<laughs> ครับ
เลข32สวยมากครับ
ค่ะ
นะครับ32 ปีที่ผ่านมาผมเป็นคนโชคดีครับ
ครับ
ผมมีเพื่อนร่วมงานนะครับมีทีมงานที่ดีมาโดยตลอด
อืม ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ภารกิจใดต่างๆที่เราทำก็มักจะสำเร็จนะครับในทุกภารกิจ
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นทีมงานเป็นเรื่องสำคัญ
อืมครับ
นะครับแล้วก็การทำงานนั้นผมยึดถือหลัก เหตุผลนะครับการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีเหตุแล้วก็ต้องมีผล
ฮะ ครับ
นะครับแล้วก็ทุกคนทำงานนะครับจะต้องรู้บทบาทรู้หน้าที่ของตัวเอง
อืม ครับ
แล้วก็ทำหน้าที่ทำบทบาทของตัวเองนั้นอย่างเต็มความสามารถนะครับทำให้สุดตัว
ครับ
ค่ะ
ฮะ
นะครับและความสำเร็จก็จะตามมานะครับ
อืมครับก็แสดงว่าท่านเนี่ย ตั้งใจทุกอย่างแล้วก็
ใช่ค่ะ
ส่งมอบความสุขให้กับ เพื่อนร่วมงานส่งมอบความสุขกับผู้ใต้บังคับบัญชานะครับเรียกว่านี่คือหลัก แนวคิดในการทำงานซึ่งเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากทีเดียวครับ
ค่ะ
คำถามสุดท้ายครับในช่วงนี้นะครับผมอยากจะลองเปรียบเทียบให้ลองท่านลองเปรียบเทียบนะครับว่าสมมุติว่าถ้าท่านเนี่ยเป็นรถยนต์สักคันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ท่านคิดว่าตัวท่านเองจะเป็นรถยนต์ประเภทไหนและไอ้รถยนต์คันนี้เนี่ยสมรรถนะมันต้องเป็นยังไงครับท่าน
ครับ ถ้าพูดถึง รถยนต์กับเส้นทางการทำงานนะครับก็เปรียบเสมือนการ
ครับ
เดินทางเส้นทางชีวิตในการทำงาน
ฮะ อือฮึ
นะครับรถยนต์
ครับ
นะครับหรือการทำงานของผมนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าสมรรถนะของรถยนต์นะครับความพร้อมของรถยนต์เป็นเรื่องซึ่งมีความสำคัญและรถยนต์คันนี้ก็เป็นรถยนต์ที่มีความพร้อม
ครับ อืม
นะครับแล้วก็แน่วแน่ที่จะเดินทาง
ครับ
บนเส้นทาง 32 ปีที่ผ่านมาที่จะคุ้มครองที่จะดูแลนะครับผู้ใช้แรงงานนายจ้างผู้ประกอบการนะครับตามภารกิจที่กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานมีมาโดยตลอด
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จุดหมายปลายทางของรถยนต์คันนี้ก็ยังมีความมุ่งมั่นมีความแน่วแน่
ครับ
นะครับที่จะดูแลให้เกิดความเป็นธรรมระหว่างนายจ้างลูกจ้างนะครับ
ครับ
นายจ้างนั้นนะครับจะต้องมีศักยภาพในการประกอบธุรกิจนะครับลูกจ้างเองจะต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ครับ
ทั้งนี้ก็เพื่อทั้งผู้ประกอบการและลูกจ้างนะครับจะได้ร่วมกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะครับให้มีความมั่นคง
อือฮึ ครับ
นะครับสืบไปนะครับ
โอ้ครับเรียกว่ารถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์ที่มีความพร้อมมากๆเลยนะครับผ่านการตรวจสภาพยางเรียบร้อยน้ำมันเต็มถังนะครับพร้อมที่จะนำพา ผู้ใช้แรงงานรวมถึงข้าราชการในกรมของเราด้วยนะครับที่จะไป ช่วยเหลือให้เขาได้มีความสุขได้รับการดูแลคุ้มครองต้องถือว่าเราได้ รองอธิบดีหรือผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์จริงๆนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะการที่เราได้พูดคุยกับท่านรองอธิบดีท่านวรรณรัตน์ศรีสุขใสในวันนี้ค่ะเราได้ความสนุกสนานเป็นกันเองแล้วก็ได้แนวคิดวิธีการในการทำงานให้ประสบความสำเร็จมาหลายอย่างมากค่ะอย่างน้อยๆดิฉันก็เชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะได้แนวทางในการทำงานเพื่อที่จะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานและประสบความสำเร็จอย่างท่านรองอธิบดีวรรณรัตน์ศรีสุขใสของเราค่ะ
ครับใช่แล้วครับผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายแง่มุมที่วันนี้ที่ท่านรองสะท้อนออกมานะครับก็จะทำให้เราได้รู้จักผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่าวรรณรัตน์ศรีสุขใสได้มากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองเป็นอย่างสูงนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราสองคนต้องขอบคุณท่านครับ และขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ